สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดตู้โชว์ ดูของสะสมวันวานดูกันนะครับ ชุดนี้จะเป็น Happy Meal ของ McDonald นะครับ ออกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ จะเป็น ชุดของ disney disneyland นะครับ ก็จะเป็นการจำลองสี่ภูสี่โซน ใน disneyland ออกมา เป็นอาคารตัวนี้นะครับ จะเป็น Space Mountain นะครับ เป็นเมืองวิทยาศาสตร์ ต่อมาอันนี้ จะเป็น Small World นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นปราสาท disney ปราสาทเทพนิยายนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นบ้านการ์ตูนนะ ทั้งสี่ตัวจะมี จุดเด่นก็คือ เมื่อเราเปิดฝาออกมา ปั๊บนี่เราก็จะได้เห็น ตัวละครของ disney ทั้งสี่ตัว ออกมานะฮะ mickey mouse จะอยู่ในปราสาท เทพนิยายนะครับ มินนี่เมาส์จะอยู่ในบ้านการ์ตูน โดนัลด์ดัก จะอยู่ใน Space Mountain และ Daisy Duck จะอยู่ใน Small World เทคนิคที่เขาใช้นะครับ ก็คือ เมื่อ ปิดฝา จะมีแกน ดันแขนให้ตรงตุ๊กตาให้หุบลง ทำให้สามารถปิดลงไปได้ เมื่อเปิดปุ๊บ ตัวสปริงก็จะกางทำให้แขนมันกางออกมา เทคนิคดีนะครับ ชุดนี้จะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นนะครับ mickey mouse นี้ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นสีแดงก็จะเป็นของอเมริกาและยุโรป ชุดนี้ออกมาหลายเวอร์ชัน ออกเป็นเวอร์ชันเอเชียกับเวอร์ชันอเมริกายุโรป จะมีชุดใหม่ออกมาอีกนะครับ ติดตามชมได้ สวัสดีครับ